เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเคี้ยวข้าวข้างเดียวหรือเปล่า พอดีมีคนไข้คนหนึ่งเขามาแล้วเขาบอกว่าเขาอะเคี้ยวข้าวสองข้าง แต่ว่าอันเนี้ยนัทคิดว่านัทขอเถียง เพราะว่าเขาอะมีหินปูนสองข้างไม่เท่ากัน ข้างที่เราเคี้ยวเนี่ยมันจะเกิดการ self cleansing ก็คือพออาหารเข้าไปเคี้ยวในบริเวณนั้นนะคะ มันจะเกิดการขัดสีทำให้ข้างนั้นอะมันสะอาดกว่า หินปูนจะขึ้นน้อยกว่า ด้านที่เขาไม่เคี้ยวอะข้างนั้นจะเกิดหินปูนง่ายมากเลยเพราะว่ามันไม่มี self cleansing ซึ่งปัญหาของเคสเนี้ยมันเกิดจากว่าข้างนั้นอะเขาอะปวดฟันเหมือนเลี่ยงที่จะเคี้ยวข้างนั้นโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งนี้เป็นปัญหาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆในหลายๆอย่างเลยนะ ถ้าสมมติเราเคี้ยวข้างเดียวอาจจะหน้าเบี้ยวได้นะคะ ข้างที่เราใช้งานเยอะๆจนชินอะข้างนั้นบางทีกรามมันก็จะใหญ่กว่า เหมือนกล้ามเนื้อข้างนั้นมันแข็งแรงกว่า ถ้าเราทำไปนานๆหน้ามันก็จะเบี้ยวได้ ถ้าทำตั้งแต่เด็กโครงกระดูกก็อาจจะเบี้ยวตามไปด้วยได้เช่นกัน ไปลองสังเกตดูนะ เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่คนเป็นกันเยอะมากจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย เวลาเราทานข้าวเราอาจจะแบบเออลองสังเกตตัวเองดูว่าเราชอบเคี้ยวข้างไหนเป็นพิเศษ ถ้าสมมติว่าฟันเราไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วเราชอบเคี้ยวข้างเดียว อันนั้นอะปรับพฤติกรรมง่ายก็คือให้เราฝึกใช้ทั้งสองข้างให้พอๆกันจนเราชิน แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดจากว่าเรามีอาการปวดฟันหรือมีปัญหาฟันทำให้เราเลี่ยงที่จะเคี้ยวอีกข้างหนึ่งเนี่ย อันนี้แนะนำว่าให้รีบไปหาทันตแพทย์ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไปนานๆมันจะเกิดปัญหาต่อเนื่องทำให้แก้ยากอาจจะใช้เวลานานในการรักษานะคะ ก็เช่นเดิมนะ ถ้าเกิดอยากมาปรึกษาที่ทุนรักก็ยินดีนะคะ มีทั้งสองสาขาเลย ใครสะดวกสาขาไหนทักแอดมินที่บ้านเขียว ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย